เชียงใหม่ไนท์ซาฟารี ได้ลูกหมูป่ากำลังน่ารัก นำออกมาโชว์ตัวให้ได้ชม ด้วยทางสำนักงานพัฒนาพิงคนคร องค์การมหาชน โดยสำนักงานเชียงใหม่ไนท์ซาฟารี เชิญชวนนักท่องเที่ยวได้มาชมความน่ารักของลูกหมูป่า อายุประมาณหนึ่งสัปดาห์ ซึ่งกำลังอยู่ในวัยที่กำลังซน ซึ่งพร้อมแล้วที่จะนำออกมาโชว์ตัวในส่วนจัดแสดง เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้ชมความน่ารักและซุกซนของเจ้าหมูป่า พร้อม เหยิน หมูป่าดาวเด่น แห่งโซน พรีเดเตอร์พราว โดยเจ้าเหยินมีอายุกว่าสามปี ที่มักจะยืนคอยต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วยความเป็นมิตร และเนื่องจากเจ้าเหยินมีลักษณะผิดปกติที่ใบหน้า แต่ก็สามารถสร้างรอยยิ้มให้กับนักท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดี สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ ห้า สาม เก้า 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 ศูนย์ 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 วลิศลาทินนา นิวร้อยแปด มวลชนทีวี สำนักข่าวภูมิภาค และนิวมหาชนภาคเหนือรายงาน